ณที่นี้ก่อนว่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเศร้ามากสำหรับตัวดิฉันเองที่จะต้องมาเล่าเรื่องอย่างนี้ถึงกระนั้นก็จะแข็งใจ เล่าให้จนจบให้ได้ เพราะว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นรัชกาลที่เจ็ด ไม่มีงานขึ้นพระเมรุ ไม่มีพระราชพิธีใดๆไม่มีแม้แต่กระทั่งพระสงฆ์มาสวดสดับปกรณ์พระศพเลยแม้แต่องค์เดียวเพราะว่าพระองค์นั้นทรงเสด็จสวรรคตยังต่างประเทศก็คือประเทศอังกฤษ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในราชวงศ์จักรีและถือเป็นพระมหากษัตริย์ที่อาภัพที่สุดพระองค์หนึ่ง เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อของการสิ้นสุดยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พระองค์ทรงถูก คณะรัฐบาลฟ้องร้องคดีต่อศาลในหลายๆเรื่อง แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีของพระองค์อีกอย่างหนึ่งคือพระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อนที่จะทรงทราบว่าศาลนั้นตัดสินให้พระองค์แพ้คดี นะคะ พูดไปก็จะยาวความไปเท่านั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแล้วก็เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม พระชะตาชีวิตโหมกระหน่ำทั้งสองพระองค์อีกครั้งเมื่อทรงทราบว่าพระตำหนักแวนคอร์ตทรงปิดไว้ถูกยึดครองเป็นที่ทำการของฝ่ายทหารอังกฤษไปแล้ว จึงจะทรงส่งคนไปเก็บสิ่งของมีค่าในพระตำหนักก่อนที่จะส่งมอบตำหนักอย่างเป็นทางการ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงอาลัยพระตำหนักนี้มาก จึงทรงมีพระราชดำริจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เอง แต่พระอาการประชวรของรัชกาลที่เจ็ดทรุดหนักลง พระบาทบวมอยู่สองถึงสามวัน ซึ่งเป็นอาการอันเนื่องมาจากที่ประชวรพระหทัย ก็คือท่านท่านเป็นโรคหัวใจนะฮะ วันที่สามสิบพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดบรรทมเป็นสนับเพลาแพร และฉลองพระองค์แขนยาว ทรงตื่นพระบรรทมตั้งแต่เช้าตรู่ พระอาการดูดีขึ้นมาก จึงรับสั่งกับสมเด็จว่า หากจะเสด็จไปพระตำหนักเวนคอร์ต ก็ได้ ไม่ต้องทรงเป็นพระกังวล ดำรัสครั้งสุดท้ายคือ ท่านพูดว่าอย่างไรรู้ไหมคะ ท่านทรงมีพระดำรัสครั้งสุดท้ายว่า จะไปไหนก็ได้ฉันสบายดีอยู่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงจะอ่านหนังสือพิมพ์ นี่เป็น พระสุรเสียงครั้งสุดท้ายที่พระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงได้ยิน พอหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลยเพราะว่า รัชกาลที่เจ็ดท่านเสด็จสวรรคตอาต่อความค่ะ สมเด็จจึงเสด็จออกไปโดยรถยนต์พระที่นั่งตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา พระเจ้าอยู่หัวทรงเสวยไข่ลวกนิ่มๆซึ่งนางพยาบาลประจำพระองค์จัดถวาย ทรงหนังสือพิมพ์แล้วบรรทมต่อ สักพักหนึ่งก็ทรงบ่นว่ามีอาการวิงเวียนไม่สบาย นางพยาบาลจึงลุกไปหยิบยา พอกลับมาอีกทีก็เห็นพระหัตถ์ตกห้อยลงมาอยู่ข้างๆหนังสือพิมพ์ตกอยู่กับพื้น หลับพระเนตรเหมือนกำลังหลับอย่างสบายประมาณเวลาเก้านาฬิกา นางพยาบาลจับดูที่ประจร ก็จึงรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตเสียแล้ว โดยไม่มีผู้ใดทราบเวลาแน่นอนชัดเจนว่า พระองค์นั้นทรงเสด็จไปสู่สวงสวรรค์ตั้งแต่เวลาใด แต่ตามคติไทยก็คือ ทรงพระบุญญาธิการมากจึงเสด็จสวรรคตอย่างสงบนิ่ง สิริรวมพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา และเป็นเวลา หกปีสามเดือนนับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นท่านทรงสละราชสมบัตินะฮะ ขณะที่รถพระที่นั่งของพระนางเจ้ารำไพพรรณี วิ่งออกจากพระตำหนักใหญ่ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านก็ทรงมีลางสังหรณ์ลางสังหรณ์ที่ว่านี้คืออะไรเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง พอรถวิ่งออกจากพระตำหนักไปสักพักใหญ่ๆหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องชะลอแล่นช้าลงเพราะว่ามีหมอกหนาบดบังมากเพราะมันเป็นหน้าหนาวนะฮะหมอกหนาบดบัง พันพระองค์เนี่ยก็ ทอดพระเนตรเห็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวยืนประทับขวางอยู่เห็นพิลึกแท้ ทรงสังหรณ์พระราชหฤทัยยิ่งนัก ต่อมาตำรวจอังกฤษได้สกัดรถพระที่นั่งของสมเด็จเพื่อแจ้งข่าว ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตเสียแล้ว ให้พระองค์เนี่ยทรงรีบเสด็จกลับพระราชดำเนินไปยังพระตำหนัก พอกลับมาถึงพระตำหนักก็ทรงควบคุมพระสติอารมณ์ได้อย่างดี เยี่ยมมาก ทรงเข้มแข็ง ทรงจัดการพระบรมศพเป็นการภายใน โดยอัญเชิญพระบรมศพสดิษประฐานณพระตำหนักคอมตัน โดยรัฐบาลอังกฤษได้อนุญาตเป็นกรณีพิเศษในการประดิษฐานพระบรมศพเป็นเวลาสี่วันเพื่อให้พระประยุรญาติที่อยู่ห่างไกล มาถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย การจัดพระบรมศพนั้นเป็นไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีการบำเพ็ญพระราชกุศลทางพระพุทธศาสนาเพราะไม่มีพระสงฆ์รวมทั้งไม่มีพระราชพิธีอื่นๆตามประเพณีอีกด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่ง ไม่มีแม้กระทั่งงานขึ้นพระเมรุนะฮะ หลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ก็ ยังคงอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ถวายรัชกาลที่เจ็ดขึ้นที่พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามที่กรุงเทพมหานครนะฮะตามพระราชประเพณีโดยมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ คือท่านสวรรคตในแผ่นดินรัชกาลที่แปดก็คือว่าท่านทรงสละราชสมบัติไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นท่านก็จึงเสด็จสวรรคต ต่อมาวันที่สามมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ปีเดียวกันนั่นเอง อัญเชิญพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนรถซึ่งตกแต่งอย่างงดงามมีธงมหาราชคลุมพระบรมศพ เชิญพระชัยวัฒน์ไว้ทางเบื้องพระเศียร รถเคลื่อนออกจากพระตำหนักคอมตัน ไปยังสุสานโกลเดอร์กรีนซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอน มีรถตามเสด็จประมาณห้าคัน ขณะกำลังเคลื่อนพระบรมศพออกจากพระตำหนัก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีประทับทอดพระเนตรอยู่ที่หน้าต่างเป็นการส่วนพระองค์ ทรงกลั้นพระกันแสงไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ทรงรับสั่งเบาๆว่า เขาเอาไปแล้ว พระบรมศพทรงพระภูษาโจงกระเบนสีแดง ฉลองพระองค์สีแดงเช่นกัน ตามที่เคยรับสั่ง